แม่ชีนะขอแนะนำตัวนะว่าแม่ชีนะชื่อแม่ชีกมลศรีแซ่ลิมนะอายุแปดสิบเอ็ดแล้วนะแม่ชีมีปัญหาเรื่องดวงตามองไม่เห็นนะแล้วก็ แม่ชีก็มาเจอยาตัวนี้อ่ะนะได้ไหมมาเจอยาตัวนี้แล้วแม่ชีก็ซื้อยาตัวนี้มาฉันนะแล้ว จากห้ากล่องขึ้นไปถึงเจ็ดกล่องเนี่ยแม่ชีก็เริ่มมองเห็นแล้วนะเริ่มแม่ชีก็ดีขึ้นมองเห็นน่ะนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊กมีโอกาสมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ ลูกค้าเลือกผลิตภัณฑ์ D-CONTACT เพื่อฟื้นฟูดวงตานะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ชื่อคุณพรหมมานะคะ มีอาชีพรับจ้างซักรีดนะคะ อยู่แถวตลาดประชานิเวศนะคะ เอ่อ ลูกค้าอายุ สี่สิบเก้า ปี มีปัญหาสายตาก็คือว่าลูกค้ามองไม่เห็น สามถึงสี่ ปีมาแล้วนะคะ ใช้ชีวิตลำบากมาก ก็เลยเอ่อตัดสินใจเลือกลองผลิตภัณฑ์ทาน D-CONTACT ดูอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกค้ากลับมาใช้งานดวงตาได้อย่างเป็นปกติค่ะ ก่อนอื่นต้องถามกันค่ะนะคะว่าเอ่อพี่อ้นนะคะ ตอน ตอนที่เอ่อมีปัญหาสายตาค่ะ มีปัญหาสายตายังไงบ้างคะ
ตอนแรกพี่เป็นตาตามัวมองไม่เห็นเป็นวุ้นในตาเลยตัดสินใจลองดู
ค่ะ อืม อืมค่ะ
พี่ก็เลยลองดูลองกล่องแรกก็ยังเออรู้สึกว่านี่พอกล่องที่สองพี่ก็ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยตอนนี้นะ
อืมค่ะ ตอนนี้ก็คือมองเห็นชัดเลยใช่ไหมคะเห็นบอกเมื่อก่อนมองไกลๆ
มองเห็นชัด
มองกระจกตัวเองก็ไม่เห็นเลยมองไม่เห็นตัวเอง
ยังอยากจะมองหน้าตัวเองว่าเออใช้ครีมอันนี้มัน ทำไมหน้าเรามันคล้ำมันอะไรพี่ก็มองไม่เห็นไงแต่ตอนนี้พี่มองเห็นได้หมดพวกน้องๆมานั่งอยู่นี่พี่ก็มองเห็น
อื มค่ะ
ดีคอนแทค อาหารเสริมสำหรับดวงตา